มากันอีกข่าวหนึ่งนะคะกับน้ำแข็งค่ะโอ้โหอันนี้เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งที่แพงที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ เมื่อพูดถึงเครื่องดื่มอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะคะที่ต้องคู่กันนั่นก็คือน้ำแข็งค่ะเพราะหากเครื่องดื่มขาดความเย็นคงไม่ได้รสชาติหรือขาดความเย็นชื่นใจไปวันนี้นะคะเราลองมาดูน้ำแข็งที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดและแพงที่สุดในโลกกันค่ะ น้ำแข็งกลาสนะคะก็มีให้เลือกซื้อ2แบบรูปทรงคือทรงกลมและทรงเหลี่ยมแต่ความพิเศษไม่ได้อยู่ที่รูปทรงเท่านั้นนะคะเพราะความพิเศษของน้ำแข็งกลาสอยู่ที่ขั้นตอนการผลิตค่ะ โรงงานผลิตน้ำแข็งบริษัทกลาสตั้งอยู่ที่เมืองดาวิสรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะคะผลิตน้ำแข็งด้วยเมฆหรือกลุ่มควันชนิดหนึ่งนะคะที่ไม่ใช่ของเหลวและผลิตอย่างประณีตทำให้น้ำแข็งทุกก้อนเนี่ยนะคะใสและให้ความเย็นที่ยาวนานทางบริษัทรับประกันเลยค่ะว่าน้ำแข็งกลาสนั้นสะอาดบริสุทธิ์ไร้สิ่งเจือปนและที่สำคัญนะคะหากนำน้ำแข็งกลาสไปดื่มกับค็อกเทลก็จะได้รสชาติค็อกเทลชั้นดีเพราะน้ำแข็งกลาสค่ะไม่ทำให้ค็อกเทลเสียรสชาติสรรพคุณและขั้นตอนการผลิตซับซ้อนขนาดนี้นะคะเลยทำให้ราคาของน้ำแข็งกลาสนั้นอยู่ที่ถุงละ 12,000 บาทโดยถุงหนึ่งนะคะก็มี 50 ก้อนราคาน้ำแข็งค่ะตกอยู่ที่ประมาณก้อนละ240 บาทค่ะ เรียกว่านะคะเครื่องดื่มดีๆนะคะจะต้องมาควบคู่กับน้ำแข็งชั้นเยี่ยมอย่างนี้เลยนะคะไม่งั้นจะเสียรสชาติไปเลยละค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะกับ High So Happenings นะคะและชุดพิธีกรในวันนี้ขอขอบคุณเข้มอิสระด้วยละค่ะสำหรับช่วงนี้แพรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เป็นไง
อือหือ
ไม่กล้า ไม่กล้ากินไม่กล้าดื่มเลยอะน้ำแข็งกันมัน 240 บาทอะ
ก็คือ จะต้องเป็นน้ำแข็งที่เหมาะกับเครื่องดื่มที่แบบว่าไฮโซคู่กัน
อืม
ถ้าที่ฉันเอามาดื่มกับชาถุงที่บ้านนี่ได้ไหม
ไปแช่ตู้เย็นเอา
<laughs> ขอบใจ
น่าจะง่ายกว่าไปกดน้ำแข็งหลอดอะไรเงี้ยนะครับตามเซเว่น
เออ ก็อร่อยเหมือนกันใช่ไหม
นะครับ ใช่อร่อยเหมือนกันนะครับผม
อ๋อแต่อันนี้ก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนเนาะนี่ก็รสจริงนะคะ
อ่าใช่แล้วนะครับ โอเคช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันต่อนะครับมีหนังมาฝากกันด้วยนะครับ True Visions Update ครับ